เราคือพลังแห่งแสงบนโลกใบนี้ สวัสดีคุณคุณที่รัก ครอบครัวที่รัก เมื่อนานมาแล้ว เราซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ ได้วางแผน ออกแบบ และสำแดงโลกเชิงประจักษ์ของความเป็นคู่ เพื่อที่จะขยายจิตสำนึกสากลไปสู่อาณาจักรที่เป็นไปไม่ได้ ที่จะได้สัมผัสในฐานะ สิ่งมีชีวิตแห่งการตระหนักรู้ที่ไม่รู้จบชั่วนิรันดร์ เราออกแบบอาณาจักรที่สามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึก ที่แยกจากความเป็นอยู่ที่แท้จริงของเรานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เราได้ผ่านช่วงของความเป็นคู่ทั้งหมด รวบรวมประสบการณ์เชิงลบมากมาย รวมทั้งประสบการณ์ที่สัมผัสได้ดีเยี่ยม เรารู้สึกทึ่งในดินแดนนี้มาก จนเรายอมให้ตัวเองตกเป็นทาสด้านลบ ด้วยความกลัว ความสงสัย ความทุกข์ทรมานมากมาย ตอนนี้จิตสำนึกของเผ่าพันธุ์ของเรา ได้ตัดสินใจว่า ถึงเวลาที่จะตื่นขึ้นสู่ความเป็นอยู่ที่แท้จริง ก้าวข้ามขีดจำกัดของความเป็นคู่เชิงประจักษ์ สอดคล้องกับการรวมตัวของกาแล็กซี่ทั้งหมดของเรา มีส่วนชั้นนำของมนุษยชาติ ที่ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับกาแล็กซี่กำลังเพิ่มการสั่นสะเทือนของมนุษยชาติ เพื่อทุกคนจะได้ตระหนักถึงความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกเราที่จดจำประสบการณ์นอกเหนือจากร่างกาย ได้ตระหนักถึงจิตสำนึกที่ไร้ขอบเขตของความเป็นไปได้ที่ไร้ขอบเขต ในการแสดงออกด้วยความรักและความสุขที่ไร้เงื่อนไข โดยจงใจใช้ชีวิตในระดับการสั่นสะเทือนของการตระหนักรู้เหล่านี้ เรากำลังแผ่พลังที่สงบเงียบ ทรงพลังไปทั่วมนุษยชาติ เรากำลังประสบความสำเร็จอย่างมาก เนื่องจากเราทุกคนล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึกเป็นรายบุคคล เราแต่ละคนจึงต้องตระหนักรู้ถึงความจริงของการเป็นอยู่ของเรา แม้ว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกกลุ่มของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เราก็ยังเป็นปัจเจก และเรามีการรับรู้ถึงความเป็นจริงของเราเองด้วย เราแต่ละคนมีวิธีโดยกำเนิดในการตระหนักถึงความเป็นจริง มันมาจากการรับรู้ภายใน เมื่อเราเริ่มค้นหาความตระหนักรู้นี้ภายใน จะสามารถเริ่มสังเกตเห็นว่าทุกสิ่งในชีวิตเป็นสัญลักษณ์ของสภาวะจิตสำนึกของเรา ทุกอย่างกำลังรอรับความรัก ความกตัญญู และความสุข เมื่อทำเช่นนี้ ขั้วลบที่เราได้รับ การมุ่งให้เป็นบวก และทุกอย่างเปลี่ยนแปลงในประสบการณ์ของเรา ลมหายใจจะลึกขึ้น ก้องกังวานมากขึ้น ด้วยจิตสำนึกที่มากขึ้น เราจะมั่นใจในการปรากฏตัวและมีพลัง สัดส่วนของเราตั้งตรงและสวยงามมากขึ้น ความยากจนมากมาย ข้อบกพร่องทางกายภาพกลายเป็นสุขภาพที่สดใส ความไม่รู้จะกลายเป็นความตระหนักที่ยอดเยี่ยม การเป็นทาสกลายเป็นเสรีภาพ และอำนาจอธิปไตยทั้งหมดนี้ต้องใช้การฝึกฝน และการอุทิศตน เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น ในการรับรู้ส่วนบุคคล และนี่คือเส้นทางที่อัศจรรย์ ไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น และการตระหนักรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา เรารักคุณเสมอ